นกกระจาบทอง
ครับ
ขออนุญาต คุยให้ฟังนิดนึงว่าเป็นสัตว์ป่า
ได้ได้ได้ อืม
คุ้มครองนะ
อืม
หมายความว่า เขา
มันเป็นสัตว์สงวน
คือห้ามล่า
อ่า
นะฮะแต่ว่า
อ่า
มีตายอยู่ตามธรรมชาติแต่แล้วก็เป็นเขาเรียกมันจะเป็น
อืม
indicator ของ
ครับ
สถานที่ที่ไม่มีสารเคมี
อ๋อคือถ้ามีกระจาบทองที่ไหนอะตรงนั้นก็คือ
ไม่มีสารเคมีแน่นอน
อ่าอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณมองเห็นอะไรในแสงสว่าง สำหรับเรา เรามองเห็นความสุข เพราะความสุขมักอยู่กับแสงสว่างเสมอ เราจึงมุ่งมั่นเพื่อส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี แก่คนไทยทุกคนด้วยความยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ช่วงฟื้นถิ่นแผ่นดินเกิด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการคนนำทางวันนี้เป็นรายการต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วครับผมยังอยู่กับคุณณรงค์ฤทธิ์นะครับวันนี้เราจะมาดู ความสำเร็จนะครับของการบริหารจัดการ G Farm นะครับซึ่งอยู่ภายใต้การดำเนินงานภายใต้ Farm Food Friend นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาดูรายละเอียดครับผมยังอยู่กับคุณณรงค์ฤทธิ์ครับสวัสดีครับคุณณรงค์ฤทธิ์พบกันอีกครั้งหนึ่งคุณณรงค์ฤทธิ์พูดถึงความมุ่งมั่นที่อยากทำฟาร์มแห่งนี้นะฮะเพื่อเป็นไปตามแนวคิดที่ไม่ได้เน้นธุรกิจนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ ขอบคุณ ครับ ครับ
อยากจะให้ขยายความไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างตอนนี้เรานั่งอยู่ที่คาเฟ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
กับ มันมีส่วนความสำเร็จของการมีเพื่อนด้วย
อ่าฮะ
ครับครับ
คือคือภายใต้หลักคิดนะครับพอเราตั้งขึ้นมาว่าเป็น
อืม
G Farm เนี่ย Good Good Farm เนี่ยนะ
ครับ อ่า
ผมก็คิดต่อว่าเอ๊ะเราทำฟาร์มเพื่ออะไร
ครับ
ก็คำตอบก็คือเราทำฟาร์มเพื่อทำเพื่อเพื่อ food
อืม
เพื่ออาหารที่ดี
อืม
นะฮะแล้วก็ถ้ามีฟาร์มมีอาหารดีแล้ว
อืม
เอ๊ะจริงๆมันมีอะไรดีมากกว่านั้น
อืม
ผมก็ถามบอกตัวเองว่า
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคนเราเนี่ยก็คือ friend
ครับ เฟรน
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยมีคำสามคำนะทำฟาร์ม
อืม อืม
food แล้วก็ friend
ครับ
Friend ที่ว่าเนี่ยก็ตอนนี้ก็พิสูจน์แล้วว่า
อืม
ฟาร์มเนี้ยช่วยสร้าง friend ได้
อืม
นะฮะ
ครับ
พี่อมรนะรูปที่เราเห็นนะนอกจากตรงนี้มีในเนี้ยเราเราเป็น
ครับ อ่าฮะ
cafe and gallery
อ่า
รูปทั้งหมดเนี่ยเป็นรูปในลักษณะที่เรียกว่า Cubic Expressionism
อืม
ซึ่งเป็นหลักการวาดรูปโดยการแสดงออกถึงความคิดของศิลปิน
อืม
ศิลปินคนนี้เป็นชาวแคนาดา
อืมภาพที่เห็นไม่ใช่เป็นภาพก๊อปปี้เป็นผลงานแท้ๆของศิลปินเลย
เป็นเป็นผลงานแท้ๆเป็น original มีมีเป็นสิบภาพในในแกลเลอรี่นี้นะฮะ
ครับผม ครับ ครับ
ไซส์ของแต่ละรูปเนี่ยก็ตั้งแต่ เมตรครึ่งสองเมตรห้าเมตรสิบเมตรก็มีนะฮะความกว้างของภาพ
อ่าฮะ อืม อืม
ซึ่งเป็นงาน original
อืม
แสดงออกถึงความคิดของศิลปินนะฮะ
อืม
ก็ friend คนนี้เขาชื่อฟาริดอาดิน
อืม ฟาริสอาดินส์
เขาเป็นคนโรมาเนีย
อ๋อ
เกิดที่โรมาเนียทำงานในอิตาลี
ครับ ครับ
เรียนหนังสือจบปริญญาโทแล้วก็สุดท้ายย้ายไปอยู่แคนาดามีครอบครัวอยู่ที่แคนาดา
ครับ ครับ อืม
แต่ก็ยังไม่สุดท้าย
อืม
คือแกก็พบว่าแกพอแกมาเที่ยวเมืองไทย
อืม
แกก็มาหลงเมืองไทย
อืม
แล้วก็คือหย่ากับภรรยามานานแล้วก็เลยมาแต่งงานกับคนไทยอีก
อืม อืม
วันที่ท่านมาที่เที่ยวที่ฟาร์มเมื่อสองปีที่แล้ว
อ่า อ่าฮะ
ท่านมาเดินที่ฟาร์มพาลูกมาดูสัตว์ดูอะไรต่างๆนุ่งกางเกงขาสั้นสบายๆก็มาเจอผมผมก็เดินอยู่ในฟาร์มพอดี
อืมอืม อืมอืม อืม
ก็คุยกันแล้วก็ถูกคอแล้วเขาก็รู้ว่าเราชอบศิลปะ
อืม
ก็เลยคุยกันเรื่องศิลปะพาเขาเข้ามาดูในแกลเลอรี่ซึ่งเป็นงานสะสมเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะฮะของผม
ครับ อืม อ่าอันนี้คืองานสะสมของคุณณรงค์ฤทธิ์นะครับ
ของผม ไปต่างประเทศเจอรูปที่ไหนของเก่าของที่บ้านบ้างอะไรบ้างก็เก็บไว้
อ่า อ่า อืม
พอเขามาดูเขาบอกเอางี้ไหม
อ่า
ถ้า ถ้าผมอนุญาตเนี่ย
อ่า
เขาจะขอให้ G Farm เนี่ยเป็น personal gallery ของเขาประจำประเทศไทย
อ่า อ๋อ
เขามีแกลเลอรี่อยู่ที่แวนคูเวอร์
อ่าฮะ
เขาทำงานจากประเทศไทยส่งงานศิลปะใหญ่ๆพวกนี้ใส่คอนเทนเนอร์ส่งไปขายที่แวนคูเวอร์
อ่า จะขอพื้นที่ของเราเป็นที่แสดงงาน
เขาขอบอกว่าเขายินดีเอามาแสดงงานแล้วก็
ไม่ ซึ่งไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
เขาก็ไม่ผมไม่ผมไม่ต้องจ่ายอะไรเลยฮะ
อ่า
นี่คือสิ่งที่ตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจว่าความเชื่อของเราที่บอกมันเริ่มจากฟาร์มเนี่ย
อืม อืม อืม
มันสร้าง food
จางฟู้ด
แล้วสิ่งที่ที่มีคุณค่าที่สุดก็คือเราได้ friend
อ่า
ฟาริดอาดินเป็นตัวอย่างของ friend ที่ดี
อืม
ผมยังมี friend มากกว่านี้นะฮะ
ครับ
friend ที่เอาไก่ป่ามาปล่อยให้ที่ฟาร์ม friend ที่เอากระต่ายเป็นสิบ
อื ม
ยี่สิบ สามสิบตัวมาปล่อย
อือฮึ
friend ที่เอาปลาคาร์ฟ
อ่า
มาช่วยคือคนที่มีความคิดคล้ายๆกันแต่อยากได้สถานที่กว้างๆเขาไม่มีสถานที่
ครับ ครับ
พอคุยกันถูกคอแล้วผมเป็นคนเปิดรับความคิดแล้วก็
อ่า อืมอืม
ชวนที่ให้มาเป็นเพื่อนกัน
เหมือนกับมาเป็นหุ้นส่วนนะฮะแต่ว่าไม่ได้หวังผลทางธุรกิจ
อ่า ไม่มี
เป็นหุ้นส่วนในการทำตรงนี้ให้เป็น
ทั้ง ใช้ชีวิตด้วยกัน
มีความสุข
ครับเขาก็มาใช้ชีวิตเสาร์อาทิตย์ก็มาพักที่นี่ผมก็พูดกับทุกคนเสมอว่าให้ให้พี่ด้วยนะฮะก็ให้มองว่าที่นี่เป็นบ้านญาติแล้วกัน
น่าสนใจครับ ครับ อ่าฮะ ครับผม น่าสนใจมากนะครับ
มาได้เสมอมากินข้าวมาเดินเที่ยวมากินกาแฟอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ อืม ผมชักสนใจแล้วว่าโอ้โหจากสถานที่ที่เริ่มจากฟาร์ม
อ่า ครับ
แล้วปัจจุบันนี้มี friend ที่มีหลากหลายมากนะครับผมอยากเห็นความสำเร็จของฟาร์มเดี๋ยวพาผมไปชมหน่อยได้ไหมฮะว่า
ครับ ได้ครับ
ฟาร์มในมิติของคุณณรงค์ฤทธิ์ทำอย่างไรมันถึงดึงดูด friend มามากมายขนาดนี้
ได้ครับ
ครับ เอ๊ะพี่ณรงค์ฤทธิ์การทำฟาร์มเนี่ยมันมีหลักคิดต้องเริ่มต้นจากอะไรฮะ
อ๋อต้องเริ่มที่น้ำ
อ๋อเริ่มที่น้ำก่อน
น้ำเนี่ยสำคัญมากถ้าไม่มีน้ำนี่ฟาร์มไปไม่ไปต่อไม่ได้
เหมือนกับมนุษย์เราเลยนะ
อ่าฮะ
ถ้าขาดน้ำเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้น
ใช่
ครับผม
แล้วทีนี้น้ำในพื้นที่กว้างๆเงี้ยเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปดูว่าเราเริ่มกันยังไง
โอเค ครับผม
นะฮะ ตรงนี้เลยครับพี่พี่อมรครับ
ครับ
นี่คือแหล่งกำเนิดน้ำของ G Farm
น้ำพุนี่ใช่ไหมฮะ
น้ำพุเนี่ยนะฮะพี่สงสัยไหมครับ
ทำไมฮะมันมันขุดจากใต้ดินเหรอหรือว่าไง
<laughs> น้ำพุเนี่ยนะครับคือน้ำที่มาจากแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่าฮะ อ๋อ
นะฮะตรงนี้ห่างจากแม่น้ำเจ้าพระยาแค่มาหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแล้วก็มีคลองธรรมชาติเข้ามาข้างหลังข้างหลังฟาร์ม
ครับ แล้วดึงมายังไงดึงดึงผ่านระบบท่อ
ผมก็ ใช้ปั๊มน้ำสูบขึ้นมาแต่ถามว่าปั๊มน้ำผม
อ๋อ อ่าฮะ
ขับเคลื่อนด้วยพลังงานอะไร
อ่า
พลังงานโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอก
ไม่ต้องลงทุนเลย
<laughs> ผมจะบอกว่าน้ำฟรี
อ่า
ไฟฟรี
นะ อ่านะ
และนี่คือจุดกำเนิดทั้งฟาร์มน้ำทั้งฟาร์มทั้งระบบเนี่ยเกิดจากน้ำพุตรงนี้แค่นั้นเอง
อ่าฮะ แล้วมันยังไงให้มันไหลไปยังไงฮะ
พอพอมันเป็นน้ำพุผมก็ทำเป็นลำธารให้ไหลมาคล้ายเคียง
อ่า อ๋อเหมือนกับน้ำตกเล็กๆตรงนั้นนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็มีน้ำตกลำธาร
แล้วก็ แล้วก็ลงมาบ่อบัว
แล้วก็มาบ่อบัว
ครับ
นะฮะพอบ่อบัวเสร็จจะเห็นว่ามีช่อง
อ่าฮะ
ตรงนี้เราเรียก overflow พอมันล้นตรงนี้ก็เข้าท่อ
อ๋อ
ก็ลงมาบ่อบ่อล่างที่ผมเลี้ยงปลาคาร์ฟ
นี่นะฮะจุดนี้ใช่ไหมฮะจุดนี้อืม
ใช่ครับ แรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ย
อืม
พาน้ำไปโดยไม่ต้องปั๊มอะไรเลยผมมีปั๊มตัวเดียวคือปั๊ม
อืม อืม
น้ำมาเป็นน้ำพุที่เหลือไปโดยธรรมชาติทั้งหมด
ก็ แสดงว่าทั้งแปลงของ G Farm เนี่ย
แปดไร่เนี่ยฮะ
เต็มไปด้วยคือเรียกว่าชุ่มชื้นด้วยน้ำหล่อเลี้ยงทั้งปี
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้สุดยอดมากพี่พาผมไปดูของจริงหน่อย
ขอบคุณฮะ ตรงนี้ไงครับพี่
ฮะ
พี่อมร
โอ้
เนี่ยนะฮะน้ำน้ำที่เมื่อกี้มันล้นมาจากบ่อเลี้ยงปลาแล้วเนี่ยนะ
ครับ ครับครับ
เขาก็จะเข้ามาผมก็ต่อท่อให้มาเสียบกับคลองไส้ไก่
มันก็จะไหลอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนเลย
แล้วก็จะไหลไปทั้งวันทั้งคืน
ครับโหสุดยอดมาก
อ่า คลองไส้ไก่นี่ก็จะ
ครับ
ตัดน้ำเพื่อให้เข้าไปที่บึงที่ที่หนองที่เราเตรียมไว้
อืม ครับ ไปยังแปลงนาไปยัง
และและจากนั้นก็ไปแปลงนาไปทั่วหมดฮะทั้งหมด
ครับแล้วมันจบยังไงฮะมันมัน
แล้วก็จะวนกลับไปบ่อใหญ่หนองใหญ่นั่นนะฮะ
แล้วก็จะไหลลงคลองไปอีกที
แล้วก็เราจะมีท่อเจาะรูไว้
อ่า อ่าฮะ
นะพอถึงระดับน้ำไปถึงท่อที่เจาะรูก็จะไหลกลับ
อื
ไปคืนสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
ม โอ้นี่คือการจัดการน้ำที่ไม่ต้องลงทุน
สนุกมาก
โอ้โหสุดยอด เอ๊ะพี่ณรงค์ฤทธิ์ฝั่งฝามือนี่คือแปลงนา
นี่คือแปลงนาผลงานของ
โอ้โหข้าวสวยมากนะฮะ
อ่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะเป็นผลงานของน้องๆที่มาทำนากันที่นี่ตอนนี้ก็ออกไปออกรวง
ครับ อ๋อ อุ้ยอย่างนี้ถ้าเด็กๆที่มาปลูกด้วยตัวเองพอมาเห็นตอนนี้
เรียบร้อยแล้ว โอ้โหมีความสุข
ความรู้สึกเขานะผม
ความรู้สึก
ความคงปลื้มใจนะ
เขาก็มีบางคนถามเอ๊ะถ้าได้ข้าวแล้วทำไงต่อ
อ่า อ่า
ก็อยากอยากให้เราสอนหุงข้าว
อ๋อ
<laughs> ก็ไปได้เรื่อยนะฮะ
อ๋อ
ตรงนี้นะครับพี่อมร
ครับผมโอ้
อันนี้ก็จะเป็นพวกสัตว์ที่อยู่ตามทุ่งทุ่งนานะฮะมีมีกบมีปลา
อืม
มีปูนา
คือทุก ทุกอย่างนี้ไม่ได้ไปซื้อจากตลาดมาโชว์
อ๋อไม่ไม่ก็ <laughs> พวกเอาพวกพี่ๆที่เขาอยู่ในนี้นะฮะออกมารับแขกอย่างนี้นะฮะ
โอ้โห คือถ้าที่นี่มันเป็นการเกษตรแบบอินทรีย์
ครับ
สิ่งที่มีชีวิตซึ่งมัน
ครับ เขาอยู่ได้จริงๆ
อยู่ตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยมันก็อยู่ได้โอ้โห
ใช่ ใช่ ผมผมชอบยังนอกจากนี้ยังมีนกกระจาบ
ครับ อ่า
กระจาบทองนะฮะ
อืม
ซึ่งเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวไปดูนกกระจาบทองนกกระจาบทอง
ครับ ครับ
ขออนุญาต คุยให้ฟังนิดนึงว่าเป็นสัตว์ป่า
ได้ได้ได้ อืม
คุ้มครองนะ
อืม
หมายความว่า เขา
มันเป็นสัตว์สงวน
คือห้ามล่า
อ่า
นะฮะแต่ว่า
อ่า
มีตาอยู่ตามธรรมชาติแต่แล้วก็เป็นเขาเรียกมันจะเป็น
อืม
indicator ของ
ครับ
สถานที่ที่ไม่มีสารเคมี
อ๋อคือถ้ามีกระจาบทองที่ไหนอะตรงนั้นก็คือ
ไม่มีสารเคมีแน่นอน
อ่าอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
จินซีร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขาจะต้องทำรังอยู่ตลอดเวลา
ครับผม อืม
เขาจะต้องเอาปากไปฉีกใบข้าว
ครับครับ
แล้วก็มามาทำถักเป็นรังสวยงามนะ
อืม
ถ้าใบข้าวเนี้ยมีโดนเคลือบด้วยสารเคมี
ครับ
เขาก็จะตาย
โอ้โห
ก็จะไม่อยู่
ครับครับ
บางทีพี่เคยเห็นไหมทุ่งนาเป็นร้อยๆไร่เลยไม่มีนกสักตัว
อืมอืม อืมอืมอืมใช่
แต่ที่นี่มีทุ่งนาอยู่แค่สามสี่ไร่เนี่ยนะฮะนกเต็มเต็มฟาร์ม
ครับ เดี๋ยวว่าแต่เอ่อนกเลยฮะปลาก็ยังไม่มีให้กินเลย
<laughs> ที่นี่มีครบอะ
<laughs> ครับผม ที่ณรงค์ฤทธิ์ท้ายสุดนี้นะฮะผมอยากจะให้ฝากอะไรกับหลายๆคนที่เขาเรียกว่าถึงจุดอิ่มตัวแล้ว
ครับ อ่าอ่า
โดยเฉพาะคนรุ่นเรานะฮะ ว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องหันมาเริ่มต้นในบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ใกล้ตัวเราหน่อย
ครับ ครับ
ครับผม
ก็ผมอยากจะฝากนะครับว่าที่เราใช้ชีวิตกันมาถึงวันนี้เนี่ยเราทำงานกันมามากพอเราช่วยสังคมช่วยตัวเองช่วยครอบครัวกันมา ธรรมชาติให้อะไรกับเราได้มากมายนะฮะ ช่วยให้เราปลอดโปร่งจิตใจ ปลอดโปร่งจิตใจมีความสุขที่ที่ผมพูดถึงสี่เสานะฮะเสาที่สำคัญเสาหนึ่งก็คือจิตใจที่มีความสุข นะที่เราเรียก mental health เนี่ย ธรรมชาติช่วยได้ผมอยากจะชวนให้พวกเราเนี่ยนะฮะแบ่งเวลานะครับอย่าเพิ่งไปเลิกงานประจำที่ทำอยู่ที่ที่ท่านมี
ครับครับ อ่าฮะ
ภารกิจหน้าที่ในสังคมท่านก็ทำไป
อ่า
แบ่งเวลาเสาร์อาทิตย์ค่อยๆทำ
ครับ
แล้วก็อย่าทำใหญ่นะครับ
ครับ
ค่อยๆทำทีละเล็กๆถ้ามีที่
ทำทำตามเงื่อนไขคือ
ที่เราที่เรามี
อ่า อ่า
เงื่อนไขที่เรามีคือเรามีเงินแค่นี้เรามีที่แค่นี้ก็ทำแค่นี้
ครับ ครับ
พอมันทำแล้วดีเราทำให้มันสะอาดสะดวกปลอดภัยมีความสุข
อืมอืม อืม
แล้วก็ถ้ามันมีโอกาสทำได้มากกว่านั้นก็ทำไปเรื่อยๆมันอยู่ที่กระบวนการทำนะฮะที่ให้ความสุข
อืม ครับ
ไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จ
อ๋อครับ
อย่าไปหวังความสำเร็จผมไม่ไม่คิดว่าผมจะทำเรื่อง
ครับ
G Farm เสร็จนะฮะ
อ่า
ผมเนี่ยคงจะเสร็จก่อน G Farm
ครับ
<laughs> แต่ G Farm เนี่ยเขาจะไปเขาต่อ
ครับ
แล้วก็เขาจะมีคนทำต่อไป
อืม
ความสุขมันอยู่ที่กระบวนการที่เขาได้ทำนะครับ
อืมครับนี่คือหัวใจของ
นี่คือความเชื่อของผมนะฮะ
ของความ ความภูมิใจความสุขของเรามีอยู่ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่น่าสนใจมากการทำเกษตร
ครับ ครับ
นะครับ อาจจะไม่เรียกว่าเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมแต่มันเป็นอาชีพที่มันมีความสุขได้อยู่กับธรรมชาติที่สำคัญเมื่อเราทำประสบความสำเร็จแล้วเราก็จะมีเพื่อนที่มีแนวคิดมีอุดมการณ์เดียวกันครับท่านผู้ชมครับรายการยังไม่จบครับช่วงต่อไปพบกับเคล็ดลับที่ต้องรู้ครับ พี อี เอ สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทยสนับสนุนรายการครับ